ตันอย่าก้มไปนะ
โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันก็ไม่ได้ทำมันก็แมน
โอ้ยสีขาวสีขาวสีขาว
โอ้นี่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  โอ้
เดี๋ยวต้องกัปตันอย่าเทเลยเทไม่ได้
โอ้โหโอ้โห
ปลาดุกปลาลุยตัวนั้นตัวใหญ่
โอ้โหปลาตัวเริ่มเลย
ทำนกพิราบ
โอ้ โอ้ นกพิราบ
น้องปลาดุกตัวเริ่มเลยการ์ตูน
ไม่เห็นแล้ว
อันอันตายเลยแบบตัวนี้
โอ้ไม่รู้ปลาอะไรตัวเริ่มเลย
ฉันมันนกพิราบยังกินอาหารนะแต่อาหารที่ไหนไหนรู้เยอะ
โอ้กัปตันกัปตัน
ปลาดุกเผือก พิราบยังกินอาหาร
โอ้โห
อุ้ยปลาปลา ปลาตัวใหญ่ปลาอะไรอ่ะ
นู่
อ๋อ
ระวังนะมันอันนี้นี่นี่กัปตันนี่ ตันลูกตันงามไปเลยนะ นกมากินอาหาร
โอ้โหเบอร์เริ่มเลยไหนปลาปลา
เทนะเทเทไม่ได้ เทแล้วไม่ได้เห็นปลาเลย
โอ้โหมาเยอะแล้ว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  มาเยอะแล้วมาเยอะแล้ว โอ้ยายให้อาหารนกยายให้อาหารปลา โอ้โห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 นก
เอาไปนกพิราบเอา โอ้มันอยากกินเหมือนกัน เอากับตันนี่เอา กับตันระวังตกนะ
นี่
ลูกกับตันดูแต่ดูดูดูไม่ถ่ายรูป
โอ้ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว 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 โอ้โหโอ้โหตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหนไหนตัวใหญ่ไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ไหน
นกพิราบนะกับตันทำหาเลย
โอ้โหโอ้โห โอ้นกบินเยอะมากนกบินเยอะมากนกบินเยอะมาก นกบินมาโฉบอาหาร ปลาหายไปไหนหมดแล้วปลาหายไปไหนหมดแล้วมาแล้วมาแล้วปลามาแล้ว เอาเอาเอาเออเอาไว้ยายเอาไว้ยาย นี่นกก็มากินอาหาร
โอ้แม่นกเต็มเลยนี่
โอ้นกเต็มเลยว้าว
ว้าว
แม่จับกัปตันไว้เหรอ โอ้นกเต็มเลยนกเต็มเลย
เอาใส่มือเอาใส่มือเอาใส่มือกับตัน
เอาเดี๋ยวให้เดี๋ยวจับไปเลย เอาแอนจับแม่จับเสื้อไว้ อย่าอย่าก้มไปเยอะนะเดี๋ยวตกน้ำนะ
แต่ที่เพียที่ช่วยไอ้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 จ้าเลยเอากับตันเอา เอาใส่มือก็ ใส่มือก็ใส่มือก็โอ้ตัวจังโอ้
<laughs>
โอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้เราไปร้านจบจังเอากัปตันเอามือมา เอามือมา
อุ้ยก็เห็นตัวใหญ่ไปตรงนู้นแล้ว
นี่ ไหนไหน
ตัวใหญ่ไม่รู้ปลาอะไรตัวใหญ่
ไปลูกไปลูกไปเอาไป
โอ้นุ
ตัวใหญ่
ปลาตะเพียนไหมปลาตะเพียนไหมโอ้ เอายายหวานนะยายหวานนะยายหวาน
เยอะ นี่ตัวใหญ่มานี่แล้วกัปตันนี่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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้นี่ไงนี่ไงตัวเบิ่มเลย
ระวังนะกัปตันระวังนะ
ของใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วหมดพอแล้วลูก เดี๋ยวเริ่มเริ่มอ่ะลูกมาใหม่แล้วกัปตันลูกตัวใหญ่ลูก
โอ้ตัวใหญ่สองตัวเลยกัปตัน
ไหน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 
โอ้มันเตะปักเดียว
<laughs>
ว้ายตัวใหญ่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 นะ
ร้อยจัง
ตัวเบิ่มเลย
โอ้โอ้ โอ้โอ้นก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  โอ้นกเพดานโอ้นกเพดานนี่ตัวจะน่ากินจังโอ้กับตันเตะปักเดียว อืมหมดแล้ว
โอ้ หมดแล้วไปร้อนจังไป
แม่ทำให้อีก
พอแล้วล่ะลูก
ให้อีก
พอแล้วลูก
พอแล้วพอแล้ว
ก็ต้อง
มันอิ่มแล้วมันอิ่มแล้วเดี๋ยวมันปวดท้อง